Reading my awful hate comments.
Not you again.
Oh, I get it. We got a funny guy here, don't we?
We're funnier than you, that's for sure.
เฮ้ยอย่างชอบเลยเอาอ่ะ เฮ้ยมีพูดด้วย Good evening ป่ะ โอ้โหใจเย็นลุงใจเย็น เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่พลได้จัดทำรวมพลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าคลิปนี้จะพิเศษหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าพี่พลรวมมาทั้งหมด4 mod เข้าด้วยกันเลยนะฮะถ้าเกิดน้องๆทุกคนชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสำหรับ mod แรกนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอกับ Plants vs กับ Rapper หรือว่า Plants vs Zombie นะฮะในเวอร์ชัน Frostbite ซึ่งอันนี้เขาทำออกมาเป็นเวอร์ชัน fan mod เท่านั้นนะครับอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Frosty Winter featuring กับ Snow Pea เอ้าแต่ไม่ได้มีแค่ Snow Pea นะฮะมาไปดูกัน
3, 2, 1, go!
เอ้ยมาแล้วเอ้ยกระสุนน้ำแข็งห้ามกดแน่ๆเลยถ้ากดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวใส่ให้ดูที่ท้าย mod นะฮะ เอ้ยเอาว่ะ Snow Pea แรป เอ้ยน่ารัก จากเกม Plant vs Zombie นะฮะ มากลายเป็น Plant vs Rapper เอาอ่ะ เอ้ยลูกศรมันดี เอ้ยมาทีครับ ดูไปมันก็น่ารักดีนะ โอ้ โหลูกศรไม่น่ารักเลยโอ้อย่างโหด ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ย จัดมา เย้ เอ้ยมาว่ะดนตรีมันใช้ได้ girlfriend นี่แบบอยู่ห่างๆนะสงสัยหนาว เอ้ยแต่ซอมบี้มันหนาวเป็นเนอะ เอ้ย โอ้โห มา เอ้ยกดสนุกดี มา เอ้ยอย่างชอบเลยไอคอนน้ำตาไหลด้วยนะ น้ำตาน่าจะทำให้เป็นน้ำแข็งหน่อยนะน่าจะแห่เอาว่ะเพลงแรกจบลงแล้วนะครับ ดู girlfriend ลำโพงแบบพ่นควันด้วย เฮ้ยนี่มัน Ice Melon นี่ว่ะ Winter Melon by เดนเกนนะฮะ เอ้ยแล้วมีเจ้าตัวแม่เหล็กแล้วก็ตัวถั่ว ทานตะวันดาวเทียมโดนแช่แข็งอยู่ด้วยนะเฮ้ยพี่ชอบด่านนี้นะน่ารักดี ทำดีกว่าที่คิดนะเนี่ย บอยเฟรนบอกว่า ขอกินจะมองหน่อย เดี๋ยวนะผลไม้มีสมองป่ะ <laughs> มีซูมเข้าไปด้วยเอาว่ะ น่าจะมีช็อตแบบปาลูกแตงโมน้ำแข็งใส่หัวบอยเฟรนนะ เอ้ยเอาว่ะ อันนี้ใครแรปแพ้จะโดนกินใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ฉากสวยดีนะพี่ชอบฉากสดใสดี มาดิครับ จัดไป เออ เฮ้ยมันดีนะเพลง แต่เพลงแรกเหมือนโหดกว่าเลย ก็สนุกดีเฮ้ยใช้ได้เลย mod นี้ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราขอแวะดูที่ free play กันก่อนนะครับแล้วก็ไปที่อันสุดท้ายนะฮะมาเรามาดูฉากตายตอนเจอกับเจ้า Snow Pea กัน
3, 2, 1,
เงือบลองกดดูนะ เฮ้ยฉากตายทำดีเฮ้ยใช้ได้เลยนะเอาอ่ะ boyfriend zombie boyfriend โดนแช่แข็งนะฮะลองกด retry ดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาอ่ะแล้วตอน watermelon ล่ะเจ้า ice melon winter melon เนี่ยมันชื่ออะไรนะ <laughs> winter melon เอามา แอบ โอเคเอ้ยอันนี้เสียดายไม่ได้ทำมานะเธอทำเป็นแบบเอาแตงโมน้ำแข็งปาใส่หัว boyfriend แล้วแตกคาหัวนี่น่าจะฮานะฮะเอาอ่ะเอาละครับผมสำหรับ mod นี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะมาเดี๋ยวเราไปดู mod ต่อไปกันเลย เอาละครับผม อันนี้เราก็มาอยู่กันใน mod ที่ 2 ของวันนี้กันแล้วนะฮะ นั่นก็คือ Another Atrocity Jellybean vs กับ Skeleton High Effort นะฮะ เอาอ่ะชื่อยาวมากเลย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน mod ที่น้องๆขอมาเยอะมากๆนะฮะเขาทำมาหลายเวอร์ชันเอามากๆนะครับ แต่ว่าพี่มองว่าเวอร์ชันเนี้ยเฮ้ยมันน่าสนใจแล้วก็น่าดูมากๆเลย แล้วก็ mod นี้นะครับถูกอกถูกใจเหล่าสาวก Minecraft กันนะฮะ น่าจะรู้จัก Jellybean กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับผมมา Atrocity ภาษาอังกฤษวันละนิดวันละหน่อยนะฮะ Atrocity เนี่ยมันแปลว่าความดุร้ายนะครับผมหรือความโหดร้ายอะไรประมาณนี้ เอ้าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูที่ Story Mode กันเลยนะฮะ เอาละครับผม อันนี้เราอยู่ในวิสุดท้ายของ mod นี้นะฮะ ด่านมีชื่อว่า Jellybean vs กับ Skeletons มาไปดูกันครับผม เพลง Atrocity นะฮะ ดูเดือดเลือดพล่าน
Reading my awful hate comments.
Not you again.
Oh, I get it. We got a funny guy here, don't we?
We're funnier than you, that's for sure.
เฮ้ยอย่างชอบเลย เอาอ่ะ มีการคุยกันก่อนแรป เออ มา เอ้ย เอาว่ะ อันนี้ทำดีมากนะ โดยเฉพาะเพลงนะฮะ อย่างมัน เออ มา ผมพี่ชอบการที่เขาแบ่งฉากงี้นะ ชอบความแบบด้านหลังเขาเป็น Minecraft อะเอาจริงๆ <laughs> เออ เอ้ยเอาอ่ะ มาดิครับเจ้าโครงกระดูก เออ เย่ จัดมา เออ ไอโครงกระดูกตัวด้านหลังนี่ฮานะ <laughs> เหมือนยืนเป็นตัวประกอบ เอ้ยทำดีมาก จัดไป เอ้ยเสียดายพลาดอีกตัวแล้วแหม เอ้ยอย่างเจ๋ง <laughs> เอ้ยคูลสุดๆเอาอ่ะกีตาร์ไฟฟ้าเออ เอ้ย สุดยอด
I think I broke something.
Was it your brain?
You are a menace.
<laughs> มีการด่าส่งท้ายด้วยนะฮะมาอันนี้เดี๋ยวเราไปดู free play กันนะครับผมเผื่อมีเพลงลับอะไรหรือเปล่าโอ้ไม่มีนะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันมา ฉากพลาดนะฮะ <laughs> ตลก เอื้อฉากตายก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นแบบ boyfriend แบบปกตินะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน mod ที่ดีมากๆแล้วก็น้องๆขอมาเยอะมากๆนะพี่เชื่อว่าหลายๆคนชอบนะฮะเนื่องจากว่าเขาทำได้ดีมากๆนะแต่เสียดายนะมีแค่เพลงเดียวเองอะอันนี้เดี๋ยวเราไปต่อที่ mod ที่3กันเลยครับผมไป เอาละครับผมอันนี้เรามาอยู่กันใน mod ที่3กันแล้วนะฮะมีชื่อว่า VS กับ Corrupted Uncle Grandpa นะฮะเป็น mod Come Learn with Pibby อีกอันนึงนะครับซึ่งคราวนี้เราจะมาเจอ Pibby Grandpa หรือว่าคุณตานั่นเองครับผมมาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยใน Story Mode กันเลยนะฮะ เพลง Intro นี่อย่างมันเอ้ยอันนี้เราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่าอ่านไม่ออกนะฮะ เอาเป็นว่าไม่อ่านแล้วกัน Uncle Grandpa มาไปดูกัน Glitch Glitch เอ้ย เริ่มมาน่ากลัวจังเลย เฮ้ย ตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริง ทำอะไรอ่ะ มา อ้าวไม่มีอะไรเหรอ อีหยังวะ ดูแมวข้างบนไปก่อน <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะเลือดลดด้วย เออ เสียงตลกตลก เอาว่ะ มายัง เฮ้ย มาแล้วเอาว่ะโอ้โห เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> พี่แกมาแบบอลังการ วิญญาณชั่วร้ายสุดๆโอ้โหดันเลือดหมดเลย เฮ้ยตัวนี้เถื่อนจริง เฮ้ยมีอีกเหรอ <laughs> เฮ้ยอย่างชอบเลย มา โอ้มีลูกศรหลอก ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยเพลงทำดีนะชอบนะ <laughs> อันเมื่อกี้ตลกอ่ะ เออ อือหือ เสียงเขาหลอนนะ โอ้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 เผลอกดไป เฮ้ยมีคำรามใส่ด้วย เอาว่ะ มา มาดิครับ โอ้โห เฮ้ยมีอีกเหรอ จัดมา เอ้ย เอาว่ะ เอ้ย สวย โอ้โหมันดันหลอดเลือดเราหมดตลอดเลยนะ อย่างน้อยก็ได้เห็นไอคอน boyfriend ตอนโดนดันสุดนะฮะ เฮ้ยมีพูดด้วย Good evening ป่ะ อะไรนะ คิดถึงฉันหรือเปล่า <laughs> โอ้โหใจเย็นลุงใจเย็น <laughs> เฮ้ยทำดีนะเฮ้ยชอบชอบชอบโอ้ขนลุกเลย ทำดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากมากจริงๆนะฮะเอาอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในหน้า free play กันนะครับแล้วก็มีแค่ week เดียวนะฮะไหนดูฉากตายซิว่ามีไหม พลาดนะครับแล้วก็ตายเอื้อ โอเคการตายเป็นแบบปกตินะครับผม โอเคครับผมสำหรับ mod ที่ 3 อันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเฮ้ยพี่มองว่าเขาทำได้ดีนะสวยมากเลยชอบมากเลยนะ vs Corrupted Uncle Grandpa Week นะฮะ Come Learn with Pibby แต่สังเกตนะพวก Come Learn with Pibby หรือว่า Pibby Mod ทั้งหลายเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับเอ้าเดี๋ยวเราไปต่อที่ mod ที่ 4 กันเลยครับผมไป เอาละครับผม อันนี้อยู่ใน mod ที่ 4 กันแล้วนะฮะ ซึ่งมี mod ที่มีชื่อว่า Below the Depth Sonic Drowning หรือว่า Sonic จมน้ำนั่นเองครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าโหดแล้วก็น่ากลัวใช้ได้เลยล่ะ อันนี้มันก็คล้ายๆเนื้อเรื่องหลอนของ Creepy Pasta นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ Sonic เนี่ยได้เข้าไปในเหมืองใต้น้ำนะฮะ แล้วก็ไปผจญภัยอยู่ในนั้น แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะฮะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันเลยครับผม เราอยู่ในด่าน Week แล้วก็เพลงที่มีชื่อเดียวกันหมดก็คือคำว่า Sink ไม่ใช่ซิงล้างจานไม่ใช่ซิงล้างหน้านะฮะ แต่ sink อันนี้แปลว่าจมน้ำนะฮะ จมลงไป เอาว่ะแม่
Three, two, one.
เฮ้ย แค่เริ่มมาก็หลอนแล้วนะ มีการแบบถูกผูกกับเชือกเหล็กใช่ไหม ลูกตุ้มถ่วงน้ำนะ เฮ้ย น่ากลัว แล้วอะไรลอยลงมาเนี่ย เอ้ย เอาอ่ะ เฮ้ย อันนี้ทำดี เออ เฮ้ย เพลงดีนะ โอ้แล้วมีลูกตุ้มถ่วงน้ำลงมาเรื่อยๆ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ มีภาพแบบด้านหลังนะฮะ อารมณ์แบบเหมือนกำลังต่อสู้เพื่อออกไปจากที่นี่อยู่นะ เฮ้ย ฉากด้านหลังก็ทำสวยนะเนี่ย เออ มีเสียงอะไรแตกด้วย เอ้ย ด้านหลังเหมือนเป็นวิญญาณเลยอะ ใช่ไหมทุกคน เฮ้ย เออ เย้ เพลงดีเพลงดี อือหือ ยังไงต่ออ่ะ จะรอดไหมเนี่ยโซนิก นายหมุนตัวแรงๆไหมให้มันขาด <laughs> เออ ดิ้นรนต่อไป เอาชีวิตรอด กลับไปหาเพื่อนๆ เออ สวย เพลงดี มากดสนุกดี เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยขนลุกเลยนะช่วงจังหวะที่เขาทำเมื่อกี้ เหมือนแบบจมไปแล้วอ่ะ อันนี้คือแรงเฮือกสุดท้ายเอาว่ะ มา เอ้ยแอบอยากให้เขารอดเหมือนกันนะ กดอย่างสนุก มอดนี้เพลงไม่ยากมากนะฮะเพลงเพราะด้วย แถมทำรายละเอียดได้ดีมากๆนะพี่ชอบมากเลย เอาอ่ะอันนี้ก็จบลงแล้วนะฮะเอ้ยทำดีทำดีสุดท้ายโซนิกรอดไหมเนี่ยแต่เราต้องรอดเนาะเขาเป็นพระเอกเอาอ่ะมาอันนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันดีกว่านะว่าเป็นยังไง พลาดเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เขาบอกให้กด R เพื่อ restart เอ้าไม่มีตายเหรอเราดูไอคอนแล้วกันเนาะเฮ้ยไอคอนสวยดีนะแต่ว่าตอนนี้เรากดเล่นไม่ได้แล้วนะฮะเหมือนเราตายเราแพ้ไปแล้วนั่นแหละ แสดงว่าเขาคงปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบเพลงแน่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองกด R เพื่อ restart ดูนะครับ เอากดไม่ได้ โดนหลอกทำไมกดไม่ได้อ่ะงั้นเรากด enter แทนนะฮะแล้วก็ restart เองด้วยตัวเองละกันเอาละครับทุกคนก็จบไปที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปรวมพลคนโหดมาถึง4 mod เข้ามาด้วยกันเลยนะฮะซึ่งพี่มองว่าทั้ง4 mod เนี่ยมันเป็น mod ที่เขาทำได้ดีมากๆแล้วก็สนุกเอามากๆเลยนะครับถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันนะฮะว่าใน4 mod นี้น้องๆชอบ mod ไหนกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ